สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ 26 เดือน 4 วันพุธ มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าสำหรับผลของวันที่ 24 แนวทางของเฮาหลุดไปเนาะจ้ะเนาะ PPFC จ้าก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าวันที่ 24 อ่ะ พึ่งหลุดเนาะโอ้โหศูนย์เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์นี่มาแบบ ศูนย์นี่มาแบบมาบนมาล่างกันเลยทีเดียวเนาะพึ่งหลุดเนาะจ้ากะ ตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ 26เนาะจากก่อนสิไปรับชมเนาะจ้าคำเตือนจากแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจจ้า แนวทางตัวเลขมีเขามีรุดทุกวันเนาะจ้า สำหรับ หวยลาวพัฒนาวันที่ 26 ชุดเด่นเมื่อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 3 กับ 7ขอบคุณทุกการรับชมเนาะจ้ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่คอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้า หากเขามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้ะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้ามีให้พี่น้อง FC ได้ทุกๆแนวทางเนาะจ้าบ่ว่าสิเป็นฮานอยลาวพัฒนานิเคอิ รัฐบาลไทยเนาะจ้าแนวทางห้างเส็งเนาะจ้า สำหรับเด่น3วิ่งรูด3ชุดเด่นมี 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8เด่น7วิ่งรูด7มี 78 79 70 71 72สำหรับสุดกันจ้า89 80 81สำหรับ3ตัวจับให้อยู่ที่372 370 738 735สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัวเน้นอยู่ที่735แล้วก็372ชุดกันจะเน้นอยู่ที่80ช่วงนี้0มาบ่อยขอเน้น80ชุดกันเด่นสุดเด่นเด่น7วิ่งรูด7เน้นอยู่ที่72 70นี่งวดก่อนๆออกไปแล้วเนาะ79จ้ะ35กับ38สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่26เมื่อนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้าอันนี้ด้วยเป็นแนวทางเราจะเนาะ PPFC จ้าถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะอันแนวทางของเฮาสิปังหรือบ่ปังอันนี้ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้าจังไดก็ขอให้ปังๆขอให้เฮงๆขอให้ได้ขอให้โดนเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า